สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในรายการ คุยกฎหมายเรื่อยเปื่อยใกล้คุกนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพอดีมีข่าวสำคัญคือ อดีตกรรมการของ พรรคการเมืองใหญ่พรรคการเมืองหนึ่งนะครับถูกศาลตัดสินว่าอนาจาร นะครับ แล้ววันนี้มีคนถามว่าอนาจารเนี่ยกับข่มขืนเพราะตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะเป็นอนาจารหรือข่มขืนมันต่างกันยังไง นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าอนาจารกับข่มขืนมันต่างกันตรงไหน นะครับเรามาคุยกันเรื่องข่มขืนก่อนข่มขืน276กำหนดเลยว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็ญประการใดๆใช้กำลังประทุษร้ายหรือทำให้อยู่ในสภาวะไม่สามารถขัดขืนได้หรือทำให้เข้าใจผิด ต้องระวังโทษ 4-20 ปี มีแค่นี้ครับซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกมันจะกำหนดนิยามเพราะว่าข่มขืนคืออะไรเพราะว่ามันมีส่วนเพิ่มที่ว่า นอกจากใช้อวัยวะเพศแล้ว หมายถึงการใช้สิ่งอื่นๆซึ่งนอกจากอวัยวะเพศเข้าไปใน ทวารหนักหรือเข้าไปในอวัยวะเพศเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดฐานข่มขืนซึ่ง ความผิดนี้แม่งโคตรโหด มันทำให้ กฎหมายมันกว้างขึ้นในเรื่องโทษข่มขืนซึ่งหลายคนก็มองว่ามันเกินอ่ะมันเยอะไปนะครับ ซึ่งพอมาปัจจุบันนี้ได้มีการปรับแก้คืออะไรก็อย่างที่คุณเห็นครับจากบทนิยามเดิมที่เรียกว่าการข่มขืนเนี่ยเหลือ ว่าคืออะไรแม้กระทั่งทางปากก็ยังถือว่าเป็นข่มขืน กลับมาเหลือแค่ว่าผู้ข่มขืนกระทำชำเราเฉยๆซึ่งบทนิยามเดิมของการข่มขืนกระทำชำเราในสมัยก่อนก็คือจูเข้าไปในจิ๋มอธิบายกันตรงๆเลย แค่นั้นแหละครับคือเข้าไปเท่าไหร่ถ้าเข้าก็คือถือว่าผิดฐานข่มขืนทันที แล้วในส่วนที่ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่ว่ากระทำชำเราเกิดขึ้นจะเป็นยังไงครับมันจะถูกโยนเข้าไปในมาตรา278ครับซึ่งเป็นมาตราของอนาจารอนาจารก็คือคิดง่ายๆครับ ถ้ากฎหมายบอกว่ากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า15ปี นะครับโดยขู่เข็ญกระทำเราก็คล้ายๆข่มขืนนะครับนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือข่มขืนเนี่ยมันมีโทษขั้นต่ำ อยู่ที่4ปี นะครับโทษจะหนักกว่า4ถึง20แต่ส่วนอนาจารเนี่ยจะเป็นไม่เกิน10ปี ซึ่งแต่ไม่มีขั้นต่ำซึ่งตรงนี้ศาลเขามองว่าเนื่องจากว่าอนาจารเนี่ยศาลกำหนดนิยามว่าคือการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศซึ่งมันคืออะไรก็ได้ไงที่ศาลรู้สึกว่ามันไม่สมควรอ่ะฎีกาล่าสุดที่ผมมาแล้วก็โอเคอันนี้ก็เป็นฎีกาที่ดีก็คือ ไปจูบศีรษะด้านหลัง ก็คืออยู่ดีเขาอยู่ของเขาดีๆอยู่ดีก็มีคนมาจูบศีรษะเขา อันนี้ก็คือเป็นการกระทำไม่สมควรทางเพศซึ่งก็ผิดศาล278แต่ว่าศาลก็ไม่ได้โทษหนักเพราะว่าไม่ได้มีการทำรุนแรงหรืออะไรนะครับอ่ะกลับมาคุยต่อนะครับ จากที่เราเห็นครับที่เราบอกว่าข่มขืนเนี่ยมันถูก แก้หนหนึ่งให้มันมีความกว้างขึ้นแล้วก็ถูกแก้ความกว้างนั้นให้ลดลง ซึ่งการแก้ที่ทำให้ลดลงนั่นนะครับมันถูกโยนมาอยู่ในอนาจารครับ ก็คืออนาจารเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ การกระทำโดยใช้วัตถุหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อวัยวะเพศ เข้าไปในอวัยวะเพศหรือทวารหนัก ก็จะมีความผิดฐานอนาจารแต่แก้นี้ไม่ได้โทษลดลงนะครับคือเอาโทษของข่มขืนลงมานะครับสาเหตุของการจัดการกฎหมายตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าคือตัวคนออกกฎหมายเองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่การข่มขืนนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเอาอวัยวะเพศเข้าไป ในอวัยวะเพศมันเป็นการเพื่อสำเร็จความใคร่ของตัวเองโดยการเอาวัตถุหรือสิ่งอื่นเข้าไปในอวัยวะเพศมันไม่สมควรเป็นข่มขืนแต่มันควรจะมีโทษแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันถึงได้มีการย้ายจากการข่มขืนน่ะ ลงมาที่อนาจารโดยที่ไม่ได้ย้ายแต่ตัวอักษรย้ายโทษลงมาด้วย เพราะฉะนั้นมันถือแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแค่เอามันมาอยู่ในหมวดของมาตราที่มัน ดูโอเคขึ้น นะครับ นั่นน่ะเพราะนั้นน่ะไอในเคสเหล่านี้เราจึงเห็นว่าในตัวของ อดีตกรรมการพรรคครับที่โดนศาลตัดสินนั่นน่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้ถึงกับขนาด มีเพศสัมพันธ์หรือมีการ ร่วมสัมพันธ์กันแต่ว่ามีการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศก็สามารถเอาผิดตรงนี้ได้แล้วไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เตือนหลายๆคนเลยนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าข่มขืนสมัยก่อนเนี่ยมันต้องผู้ชายผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นครับเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือเพศผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้เพียงแต่ว่าการปรับกฎหมายจะมีการปรับกฎหมายที่ มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างที่ หลายๆคนเขาแซวกันนะครับว่า ในช่วงสงกรานต์ถ้ามีใคร ล้วงเข้าไปในกางเกงในหรือ ชั้นในของผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามอาจจะโดนข้อหาข่มขืนได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้ละมันถูกพาสลงมาเป็นอนาจารแล้วแต่เป็นอนาจารที่โทษเท่าข่มขืน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่หลายๆคนต้องเข้าใจในการปรับตัวบทและระวังให้ดีนะครับว่าอนาจารไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ โทษหนักได้เหมือนกัน ข่มขืนก็เหมือนกันครับข่มขืนนี่หนักมาตลอดครับและข่มขืนณปัจจุบันเนี้ยมันแตกต่างจากเดิมด้วยพอดีนิดนึง เพิ่งนึกออกมีคนถามจากที่เราเคยมีความเชื่อว่าข่มขืนเนี่ยมันต้องมีอายุความ3เดือนใช่ป่ะครับนับจากรู้ไม่เช่นนั้นเขาจะถือว่าสมยอมได้มีการหลังจากเนี่ยจริงๆมันปรับมานานแล้วกฎหมายใหม่ที่ปรับมานานแล้วข่มขืนไม่ใช่3เดือนนะครับข่มขืน อายุความ15ปีครับ สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าเขาอะยกเลิกว่าโทษข่มขืนนะเป็นโทษที่สามารถยอมความกันได้แล้ว ยกเลิกมาประมาณ เกือบ 7-8 ปีแล้ว จะ10 ปีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกคุณต้องระวังให้ดี ถ้าคุณไปทำไม่ว่าจะเป็นข่มขืนหรืออนาจารเนี่ย ระวังนะครับ โอเค วันนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหา แต่อีก 2-3 ปีเนี่ย เขาบอกว่าคุณมีปัญหาเนี่ย อันนี้คุณติดคุกเอาง่ายๆนะ เพราะนั้นต้องระวังให้ดีๆ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับโรคโทษข่มขืนและโทษอนาจารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังดีๆครับ อย่าไปลุ่มล่ามกับใครนะ ไม่งั้นจะโดนโทษหนักไม่รู้ตัว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ